ตอนนี้ก็มากินชาร้อน มีกาแฟชาร้อน มีหลายอย่าง ฝนก็คือสิเซาตกใหม่ๆ บรรยากาศดีดีค่ะ เป็นเนิน เป็นหลุม เป็นหิน ชิงช้านั่งเล่น ตอนนี้ก็เป็นขากลับค่ะ ขากลับจากการเที่ยวจันทบุรี ภาษาผู้เฒ่า ไปไสก็เมื่อย บ่คืออยู่บ้าน
งามเนาะหม้องนี้เนาะ
อืม
มีหินมีหยังโอ้ ดีว่ะ ตรงนี้ โอ่งน้ำร้อน อืม
กินชาเขากินทีละนิดเดียว
กินทีละนิดมันไม่อิ่ม
ที่ไหนนะ ไม่ฝาก
ศูนย์เก้าสองไง
สี่สี่สาม
สาม
ห้าสี่ห้าเก้า
ห้าสี่ห้าเก้า
อืมสื่อเข้ม
อืมขายของก่อนเงินก่อน
ดู
อืม
เอาอีกโดนดูเขาจะหอ
คาโมไม
นี่นะ
อ่า โอ้ย
มีผู้สาวอยู่นี่ที่ต่อเฮา
ไม่ม
ว่าบ้านลูกไผ่กูก็ยังดีแต่แต่ว่า
ี
นับบุญไม่ได้พอ
ทุเรียนไหมลูก ทุเรียนหมอนทอง เยอะ ค่ะ สี่กิโลสามสวยสวยจ้า ออนโซนนี่สี่กิโล สี่โลขึ้นกิโลขึ้นค่ะ อันนี้ก็โลกว่า
แฮปปี้นะคะทริปนี้
แฮปปี้มาก